อ่าโอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาเปิดกาชากันแล้วกันนะครับ ยังไม่ท้อนะครับ โอ้โห อยาก อี พี ที่แล้ว เน่าชิบหาย เดี๋ยวมาดูกันใน อี พี นี้ว่าเป็นไงนะฮะ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ แอดไลน์จูนบิโก
มือถือสเปคไม่แรง แบตหมดไว กลัวเปลืองค่าไฟ ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะนี่คือ redfinger Cloud Phone ที่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาและแนะนำเป็นอย่างยิ่ง redfinger รองรับเกมยอดฮิต Ragnarok X Lineage ทู เอ็ม โยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่ Odin Valhalla Rising และเกมอื่นๆอีกมากมาย แค่ล็อกอินก็พร้อมลุย เล่นเกมฟาร์มข้ามคืนตีบอสไม่ต้องเปิดจอ เหมาะกับสายเกมจริงจัง และคนที่มีหลาย ไอ ดี เล่นหลายเกม ไม่ต้องกลัวว่าจะฟาร์มตามคนอื่นไม่ทันและในส่วนของจอ เค วี พี มาพร้อมกับสเปคเครื่อง แปด Core ซี พี ยู แรม หก กิก รอม แปดสิบ กิก และรองรับระบบปฏิบัติการ Android สิบ โคตรคุ้มใช้ได้ทั้ง Android iOS และเบราว์เซอร์ ปลอดภัยมั่นใจผมการันตี คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ไปใช้งานได้เลยครับผม ก็หลังจากที่ Season Pass นะครับ อันใหม่เข้ามานะ เราก็มีแบบพวกแพ็คอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ในหน้าร้านค้านะครับ เออ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทกับ เออ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลเนี่ยนะครับ ก็ได้การ์ดมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะ ตรงที่ถ้าเราผสมคลาสหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราจะได้เพิ่มเข้ามาอีก เดี๋ยวนี้ผมจะเปิดแบบเร็วๆเลยนะ เอาเริ่มจากสีฟ้าก่อนแล้วกัน สีฟ้าขอเป็นตัวไม่ซ้ำนะ โอ้โห แต่จริงๆอยากได้แบบแนวแนวเวทมากกว่าวะ เพราะว่ามันปลดมันจะได้แบบไอ้นี่ อันนี้มันจะปลดอะไร เนี่ยแม่นยำระยะไกลวะ เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ไปแบบโอ้โห เรียบร้อยเขียวสองตัววะ อันนี้มันยังไม่ออก ยังไม่ออกแดงใช่ไหม โอเค ค่อยไปออกแบบไอ้นี่แล้วกันนะ ไปเลย อือหือ หรือว่าเราไม่ควรจะข้ามฉากวะ เดี๋ยวก่อน ขยับมาอาคาริออนบ้าง ตอนนี้ผมอยากได้อาคาริออนสีแดงนะฮะ โห แล้วเสียงคนเข้ากิวมาก็ทำผมลุ้นนึกว่าปลดล็อกอะไรหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเปิดไปก่อน ไล่ไล่ก่อน ไล่ไล่มันไปก่อน น่าจะได้สี สีอะไรก็ได้อะ เดี๋ยวเอาไปผสมเอาแล้วกันนะครับ ให้มันออกอันนี้เยอะๆไป ยังไม่หวังกับตรงเนี้ย การ์ดทองมีกี่ใบวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้การ์ดทองอาคาริออนมีหกครั้ง สิบเอ็ดครั้ง ความหวังเราคืออาคาริออนนี่แหละ อยากจะได้สีแดงนะ อันนี้มันไม่ออกสีแดงทิ้งไป โบะโบะโบะ ขาวล้วน เกมดีเวลี่กูด ถัดไปนี่เอาเป็น หนึ่งครั้งก่อนแล้วกันนะ โป๊ะ เขียว เอ่อ การนี้ออกสูงสุดอะไรนะ ลืมละ มีสีแดงไหม เอ้า มีอยู่นะ มีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าได้ตัวท็อปหรือเปล่า เป็นแดงแบบท็อปไหม ก็น่าจะมีหมดนะ แล้วผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าตัวไหนมันตัวท็อปบ้าง แต่ว่าแดงมาหน่อยนะเพื่อน อม ไม่เคยท้อนะครับ กาชากี่รอบ หรือว่าเรา เติมน้อยอ่ะ ยอดไม่ถึงอ่ะ มันถึงไม่ได้วะ เกี่ยวหรือเปล่า ผมว่ามันก็ไม่น่าเกี่ยวนะ ไอ้ยอดไม่ถึงเนี่ย อุ้ย มาแล้ว ธนู มันต้อง สีแดงอ่ะ ธนูสีแดงอ่ะ เอาละผมกำลังทำสมาธิอยู่นะตอนนี้แล้วก็ค่อยๆดึง ขึ้นไป ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปจนสุดแล้วพูดไหมไม่ ก็แต่ก็เป็นตัวใหม่อยู่นะ ได้อะไรอะ ไม่ปลดด้วย ไม่ปลด achievement ด้วย โอ้โห เหลือเชื่อ จริงเหรอ เมื่อกี้ไม่ปลด achievement เหรอ ทองมาดิ เงียบกิ๊บ เฮ้ย แล้วมันออกฟ้าให้เราแล้วอะ มันออกฟ้าให้เราไปแล้วอะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว มันจะมี quest season pass ตรงนี้ด้วย อ่ะ ถ้าผมผสม อาคาริออน นะครับ กับผสมคลาสครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ยนะครับ มันถึงหรือเปล่าวะ ก็น่าจะถึงอยู่นะ ยี่สิบ ครั้งเหรอ เออ นี่สิบละ โอเค แล้วก็ อ่ะ ผสมตัวเขียวเข้าไป โบ๊ะฟ้าใหม่หน่อย ฟ้าใหม่หน่อยเพื่อน โบ๊ะ เออ ไม่ค่อยดีนะ ได้ความแม่นยำระยะใกล้มา ไม่ได้ใช้อะดิ อ่า โอเค เราจะได้การ์ดเพิ่มมานะฮะ แล้วก็ ผสมอาคาริออนต่อ อาคาริออนนี่ถึง ยี่สิบ ครั้งหรือไม่อะ ไม่ถึง ยี่สิบ ครั้งเหรอ เวละ ถึงหรือเปล่า หรือว่าเราต้องไปเปิดเพิ่ม สิบ สิบสาม ครั้ง แต่ถ้าเปิดแล้วมาผสมมันก็จะได้อีกแหละ อีกโลแหละ คิดว่านะ เพราะมันอันนี้มันเท่าไหร่อะ สิบ โอ้ยไม่ถึงว่ะ อันที่ถึงนี่คืออันคลาสนะ คลาสนี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ตัว ไปก่อนเลย มีตัวแดง อืม เอาตัวแดงมาปลด achievement หน่อยไม่ได้เหรอวะ ขอข้ามฉากทีนึงแล้วกันนะ โบ๊ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อวะ ทำไงวะเนี่ย ชีวิตมันไม่มีดวงเลยเหรอ ยอดมันไม่ถึงเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยกู หมดความหวังนั่งน้ำตาลินน่ะ ข้าวปลาไม่กินนะครับ เอาตังมาเติมเกมหมด ชิบหาย เราอาจจะไม่ได้เติมเยอะนะ แต่ว่าก็แบบ เราก็อยากเป็นคนเติมน้อยที่มันดวงดีบ้างอะ มันจะไม่มีให้เลยไงชีวิตนี้ เอ้ย มีอันนี้หลงเหลืออยู่ โอ้ โอ้ย วนค้างทั้งคลิป ไม่มีอะไรดีเลย ชีวิตอะเนาะ บักหำอะ เกมดีเวลี่กูดว่ะ อ่ะ เหลือ อาคาดิออนนะครับ อันที่ผมอยากได้เนี่ย ก็คือผมอยากได้ อะไรก็ได้อะที่เป็นสีแดงอะ ให้มันออกมาให้ผมสักทีเถอะ ผม ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยเปิดได้เลยนะเว้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันจะได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่า แต่ผมขอมาก่อนหนึ่งที แล้วก็บึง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 ทอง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  เขียวสองตัวไป ไอ้เหี้ยดูจนรู้แล้วสายฟ้าน่ะ โอ้โห โอ้โห สุดว่ะ ถ้าไม่มีการันตี ผมนี่ต้องเติมซื้อการันตีสีแดงอย่างเดียวนะผมว่า โอ้โห ผสมก็ไม่ได้สีฟ้า อะไรวะเนี่ย โอ้โห หมดหวังของแท้ว่ะ หมดความหวังแบบว่า ไม่รู้ จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย ทีนี้ เหลือผสม ผสมแล้วมันจะถึงหรือเปล่า ผสมอาคาดิออน ตัวฟ้าใหม่สักตัวยังไม่ได้นะ โบ๊ะไปอีกสาม อันนี้มาอีกสอง ก็ยังไม่ได้อยู่ดีวะ ยังขาด อีกกี่ทีเนี่ย ผสมอีกแปดทีนะครับ โอ้โห ถ้างั้น หมายความว่า เราต้องไปโดนรายวันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมจะกดรายวันอันนี้อยู่แล้วนะ เพราะผมอยากได้อาคาดิออนแบบสีแดง ให้มันจบๆสักทีอ่ะ อาจจะแบบ เติมนงเติมน้อยไปหรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะ ก็ตัดจบคลิปกันแบบ เหงาๆไว้แล้ว เมื่อไหร่จะได้สีทองก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ